ចឹងកម្មវិធីនេះដឹងតែសប្បាយអស្ចារ្យតែម្ដងចា។
โอเคพี่โดมค่ะเป็นไงบ้างคะวันนี้
ครับผม
มาไกลถึงปอยเปตเลย
จริงๆ จริงๆมาบ่อยมากครับเพราะว่าผมว่าศิลปินไทยช่วงประมาณ2
ค่ะ
ปีที่ผ่านมามาเล่นที่นี่กันเยอะมากครับก็มีงานมีคอนเสิร์ตมีสถานบันเทิงใหม่ๆครั้งนี้ก็เหมือนกับทุกครั้งในการเดินทางแต่ว่า ปลายทางไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะว่าเขามีเครื่องบินโบอิ้งมาจอดลำเริ่มแล้วครับก็ผมว่าก็เป็นการพัฒนาที่เราเห็นได้ชัดเป็นรูปธรรมนะครับว่าเขาก็พยายามทำใน
ค่ะ
community mall หรือว่า complex บางอย่างที่ดูแล้วน่าสนใจมากครับรวมถึงงานนี้ด้วย Heaven 747
ค่ะเรียกได้
ยิ่งใหญ่อลังการเลย
เขาก็จัดเต็มเลยครับใช่มีเครื่องบินมาจอด
เอาเครื่องบิน
อ่า
ครั้งแรกเลยครับพี่
ค่ะ
ใช่ซึ่งไม่ใช่โดมอย่างเดียวเดี๋ยวดีเจที่มาจากยุโรปจากอเมริกาอะไรทุกคนก็จะขึ้นไปเล่นตรง ห้องคนขับเขาเรียก cockpit เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เออ
ใช่
ตื่นเต้นไหมครับพี่โดมที่จะได้
ได้ไปร้องค่ะ
ขึ้นไปเล่นสูงขนาดนั้น
จะดูแปลกดีแต่ก่อนเราไปก็ไปแต่พวกเขาเรียกอะไรตลาดที่เขามีเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเครื่องบินที่สามารถขึ้นไปเล่นจริงๆได้แล้วก็มีแสงสีอย่างเงี้ยครับก็ดูสวยงามดีครับ
ค่ะ เรียกว่าปีนี้เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของทางกัมพูชาเขาเลยนะคะพี่โดม
ครับก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะครับเขาก็พยายามทำอะไรใหม่ๆที่เขาก็ใช้ไอเดียใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ
ค่ะ
ก็ดีครับเป็นเรื่องที่ดี
นี่เราเขาเรียกว่าวงแหวนมา ครอบเครื่องบินเลยขนาดนี้
แต่ผมชอบนะคือเขาพยายามผสมผสานระหว่างความเป็นวัฒนธรรมเก่าๆของเขาแล้วก็ความเป็นเหมือน
ค่ะ
modern อะไรอย่างเงี้ยให้มันยังไม่ขาดหายไปจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ดีนะแบบว่าก็จะได้ยั่งยืนด้วย
ค่ะ
ครับ
เจอคุณสามีพี่โดมมาด้วย
คือ13ต้องมาครับเพราะว่าจริงๆเนื้องานจริงๆคือ13แต่วันนี้ก็เหมือนกับทางทีมงานก็ขอกันว่าอยากให้แบบมาร่วมแถลงข่าวก็ยินดีครับ
น้อง13นี้จะได้เห็นพี่โดมไป cheer up ด้วยนะคะ
ก็เชียร์นิดหน่อยครับก็ตามเหมือนช่วงเชื่อมกันเพราะเขามีคิวดีเจอะไรของเขาเยอะเลยครับ
ค่ะ ค่ะ เด็กพี่โดมใส่ชุดกีฬาสีขาวมาเล่นน้ำกับเขาด้วยนะคะ
เออจะเป็นยังไงฮะ
ครั้งนี้
อันนั้นกีฬาสีนะ <laughs> เอานี้ก็ข่าวนะ
ค่ะ
โอเคพี่โดมฝากงานครั้งนี้
ค่ะ
ครับก็ ผมยอมใจผู้จัดนะครับทุกท่านเลยก็เป็นการร่วมมือระหว่างทั้งชาวกัมพูชาและชาวไทยเลยนะครับแล้วก็งานใหญ่เป็นสเกลใหญ่สำหรับที่นี่มากๆก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับปีนี้ปีแรก kick off แต่ว่าผมเชื่อว่าปีต่อไปเนี่ยเขาขยายงานแน่นอนและได้เห็นศิลปินอินเตอร์ที่บินเข้ามาเล่นกันเนี่ยเยอะแยะมากมายกว่านี้เชิญชวนครับ 13-15 เมษายนนี้ครับผมแวบกันมาได้สนุกแน่นอนครับ
เมื่อกี้พี่โดมพูดถึงกางเกงสีขาวนะก็เป็นไวรัลพอสมควรเลยกับ
ครับผม
ทอเดอะชาวเลยค่ะ
กระแสที่ชาวเน็ตเขาโฟกัสผิดจุดใดๆพี่โดมรู้สึกยังไงบ้างที่กระแสแบบว่าคนที่มาดูผิดจุดของเราเยอะมากเหมือนกัน
คือจริงๆตอนนั้นวิ่งเลยฮะไปวิ่งมาแล้วก็ถ่ายรูปมาด้วยนะรูปหนึ่งที่สวนที่ไปวิ่ง
ค่ะ อา ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้เป็นอะไรเท่าไหร่พอกลับมาเนี่ยปกติจะไลฟ์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์จะเป็นไลฟ์แบบทำอาหารสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เป็นไลฟ์สไตล์อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ก็เลยมาไลฟ์ต่อด้วยชุดเดิม
ค่ะ
ครับทีนี้เนี่ย
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นครับ
ค่ะ
เอ๊ะทำไมคนมันดูเยอะจัง
<laughs> ตอนนั้นเริ่มเห็นคอมเมนต์หรือยังคะพี่โดมค่ะว่าแบบ
ตอนแรก คือปกติไลฟ์ทีนึงคนดูก็ประมาณพันนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
มันก็เอ๊ะทำไมไป5,000
อา
สักพักแบบพี่โดมมาหันข้างหน่อยค่ะ
เออ
เอ้ยมันจะทำอะไร
นั่นเรา
เออ
สัก
เริ่มรู้สึกผิดปกติแล้ว
เริ่มมารู้สึกพอมองดีๆโอ้โห
ค่ะ อา
โอเค
ค่ะ
นะฮะก็ พยายามจะ save ตัวเองอะไรอย่างเงี้
อืม
ค่ะ
ยแต่ว่าก็น่าจะไม่ทันแล้วล่ะมั้งครับเพราะว่าหันไปทีจาก 5,000 เป็นหมื่นอีกแล้วคนดู
เพราะแฟนๆแซวว่าสมชื่อเลยค่ะพี่โดม-ปกรณ์
เออ
ลัมนะคะพี่โดมค่ะ
มันก็ดูเป็นเรื่องตลกไปคือเอาคือผมอะผู้ชายแบบเราก็ห้าวๆด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่ได้ถืออะไรในมุมนี้แต่ว่าก็ไม่ได้อยากให้มันดูเป็นการตั้งใจผมว่ามันก็ดูไม่ใช่เรื่องอ่ะ
อืม
แต่ว่าโอเคทุกคน enjoy กันก็ได้ครับก็สนใจอาหารสุขภาพผมบ้าง ผมอุตส่าห์ทำแทบตาย
แล้วหลังจากนี้เราจะระแวงตัวเองมากขึ้นไหมคะหลังจากว่าเราจะแบบว่าขึ้นกล้องไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ยังเชียร์กันอยู่ให้ใส่อีกใส่อีกผมว่าอ้างไปบอกยังไม่แห้งเลยแต่น้องเอ้ยพี่
ค่ะ
เออ
ซักอยู่อะไรเงี้ยฮะ
ขนาดใส่ยาวแล้วก็ยังแบบว่า ยังเป็นกระแสอยู่ดีนะคะในโซเชียล
ก็หลังจากนั้นก็เลยแซวทุกคนว่าโอเควันนี้พี่
ค่ะ
save แล้วนะพี่ใส่กางเกงเลมาแทนเลย ผมก็มัดกางเกงเลมาถ่ายล้อทุกคนอะไรเงี้ยก็เป็นขำๆไปแต่ทุกคนน่ารักครับไม่ได้แบบดูแล้วแบบโอ้โหเป็นแบบ
ค่ะ
sexual harassment คุกคามอะไรไม่ทุกคนก็เป็นแซวขำๆแต่มันก็ทำให้เรา
อา
รู้สึกได้ว่าเรามาถึงยุคที่ผู้หญิงเขาเปลี่ยนไปแล้วเนาะ
<laughs>
ครับ
ซึ่งไม่ใช่แค่ประชาชนทั่วไปมีดาราศิลปิน influ มากมายที่
ค่ะ
ออกมาเรียกร้องในเรื่องนี้เหมือนกัน
เขาก็เอาฮากันหมดแล้วเป็นน้องๆกันหมดอย่างแท็ค
เออ
ภรัณยูอย่างเงี้ยน้องกัน
ค่ะ
มาแต่งตัวอำผมอะไรอย่างเงี้ยครับก็เห็นมีพี่ตั๊กบริบูรณ์ก็มา
ค่ะ
ค่ะ
เล่นกันก็ขำๆครับผมว่าไม่ได้
เรียกว่าได้แบบเพื่อนๆในวงการอะ
ใช่ก็ขำๆยิ้มๆก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากครับ
ค่ะ
น่าจะเป็น อะไรนะครับพี่
ช่วงนี้ชุดแห้งหรือยัง
<laughs> ชุดแห้งไหมคะ
โอ้โหพี่ นะฮะหลังจากนั้นแฟนเลยถามว่าเฮ้ยโอ้โหไปเป้าอะไรที่ไหนเนี่ยอะไรเขาก็อำ
ค่ะ
ใช่
จริงๆมีดาราหลายคนแบบตอนนี้ช่วงนี้เป็นช่วงแบบว่ามาโชว์ร่างทองพี่โดมเสียบ้างไหม
อืม
มีหลายๆคนออกมา
คือจริงๆผมว่าออกกำลังกายแล้วน้ำหนักลงไปเยอะเลยนะครับพี่แล้วก็จริงๆมันก็ไม่ได้เน้นว่าเราจะต้องมาแบบโชว์แบบโอ้โหกายร่างอะไรขนาดนั้นแต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าฟิตมากที่สุดใน
เออ
ชีวิตเลยทีเดียวใช่ครับ
ช่วงหน้าร้อนจะมีเฮ้ยมีแบบ
มีไหมคะ summer เสิร์ฟ
ซัมเมอร์
ที่ถ่ายแบบเป็นเรื่องเป็นราวคงไม่มีแต่ว่าก็ถ้าวิ่งตามสวนบางทีร้อนๆก็ถอดเสื้อวิ่งก็มีนะฮะ
แฟนๆว้า แล้วกลัวไหมคะเราพูดอย่างนี้มีไปดักรอตามสวนเนี้ย
เนี่ยเราก็ไม่ติดอะไรได้ครับ
เปิดครับ
เอาน้ำมาให้กินด้วยเย็นๆ
อ่า
ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพ
ใช่พี่ก็กลับมาเพราะว่าตอนนั้นน้ำหนักเราเยอะเกินไปเยอะตั้งแต่โควิดครับก็ไม่ลงเลย ก็88อ่ะจากเดิมเป็นคนน้ำหนัก70เกินมา18โลพอเอาเข้าจริงๆลงมาได้เนี่ยลงไป65เลยเกินเป้าอีก ครับ
ยากไหมครับเพราะว่าพอเราอายุเยอะขึ้น
ยากยากใช่ใช่ด้วยอายุด้วยแล้วก็ มันก็ทรมานแหละกินอะไรก็อร่อยนะครับเมืองไทยอาหารไทยอร่อยไปหมดแล้วต้องแบบอดมื้อกินมื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็กัดฟันอยู่แล้วก็
ค่ะ
ผมว่าสุขภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ทำอะไรก็รู้สึกว่า ดีไปหมดคล่องตัวไปหมด
ค่ะ
ก็อยากแนะนำครับจริงๆใครที่ตั้งเป้าไว้ก็เนี่ยตั้งไว้ตั้งแต่ปีใหม่นี่ก็เมษาแล้วนะ <laughs> ถ้าจะเริ่มก็เริ่มได้แล้วครับจะได้มีสุขภาพที่ดี
พี่โดมคะเราระวังตัวมากขึ้นไหมเวลาเราไปที่สาธารณะอย่างเงี้ยค่ะเนื่องจากว่าทางตัวเราเองก็มีกระแสที่มีชาวเน็ต จับผิดจุดอย่างเงี้ยนะคะ
จริงๆไม่ติดอะไรเลยครับเพราะว่าผมมองว่าไอ้กางเกงวิ่งแล้วรัดอ่ะทุกคนก็วิ่งกันหมด
ค่ะ
อืม
สมัยก่อนโดมชอบปั่นจักรยาน
ค่ะ
ก็ใส่กางเกงจักรยานนี่รัดกว่านี้อีกนะ
ค่ะ
ก็เป็นประเด็นมาแล้วทีหนึ่งแล้วก็สมัยนู้นเลยที่ไปอีเวนต์บางครั้งต้องขึ้นสลิงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีสลิงมารัดๆก็จะเป็นประเด็น
ก็จะแบบมีเชือกรัดใช่ไหมคะ ค่ะ
ครับก็ ครับก็ขอบคุณครับที่สนใจครับ
เหมือน
แต่ก็มีศิลปินหลายท่านนะคะพี่โดมคะเนื่องจากว่าเวลาเราไปที่สาธารณะหรือว่าไปเข้าห้องน้ำก็จะเจอประเภทที่
เออ
เข้าไปก่อกวนเราใดๆอย่างเงี้ยทางพี่โดมเองเคยเจอนะคะกับเหตุการณ์อะไร
ก็มีบ้างแต่ว่าผมว่า
ค่ะ
เราไม่พูดถึงคนที่ต้องระวังนะเพราะจริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องระวังไม่ใช่หรอ
ค่ะ
การที่เข้าไปแบบนั้นนี่ผมว่ามันเรื่องของการผิดกฎหมายด้วยซ้ำ
อืม
การคุกคามด้วยซ้ำจริงๆแล้วถ้าเกิดใคร อารมณ์นั้นอยู่จริงๆแล้วผมว่า <laughs> น่าจะ ต้องหยุดการ
พิจารณา
ต้องหยุดการกระทำแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการอนาจารด้วยอะไรด้วยผมว่ามันก็ไม่ใช่แต่ว่าผมเอาตรงๆผมผู้ชายอ่ะพี่ผมไม่ได้มาอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ เห็นยังไม่แคร์เลยแต่ว่า อย่าถ่ายรูปไปแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
ดูเงียบๆไปค่ะ
ครับเงียบๆดูเงียบๆไป เดี๋ยวพี่ก็ไม่ใช่นะ
เออใช่เออ
ครับผม
โอเค
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวผมขอคิวให้นักข่าวกัมพูชาแป๊บนึงเขาอยากสัมภาษณ์พี่โดมนิดนึง
ครับครับได้เลยครับได้จ้ะ
เดี๋ยวขอ insert ถ่ายรูปภาพแป๊บนึงนะคะ
พี่โดม
ได้ครับกางเกง
เขาก็อินเสิร์ตก่อน
เอาไอ insert อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวเขาถ่าย
ขาวครับ
insert แป๊บนึง
แล้วมาแล้วกลับเลยเหรอครับหรือว่าก็อยู่อ๋อโอเค ได้จ้ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
สีแดงนะจ๊ะ 1 2 3
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ให้พี่โดมกระเถิบมาไม่โดนไมค์นะจะได้เออใช่ใช่
ฮัลโหล
หนูกำลังเลงเลยอ่ะ
ครับ
มาใกล้